เราบอกเลยครับรถไม่ชนก็คือไม่ชนรถสวยแล้วบอกไม่สวยอันนี้มีการชนมาหนักนิดนึง
แดงแล้วค่ะตอนนี้โอ้ยเจ็บ
จะแดงแล้วก็บวมด้วยเฮ้ยเปลี่ยน
เอ้ยเปลี่ยน
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเป็นทิศ
เป็น AP แล้วเฮ้ยมีการบอกว่าเรากำลังวิ่งไปในทิศเหนือด้วย ไม่ใช่แล้วอ่ะสวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยครับเจมอ
อุ้ย เพิ่งเห็น
อะไรวะ
เลอะ เลอะอะไรวะ
อะไรวะ ซื้อใหม่แก้วเหรอ
น่าจะเลอะไอ้นี่พวกแบบล้อรถเลอะหรือไม่ก็ตอนปีนเบาะเมื่อกี้
โอ๊ย โอ๊ย
ตอนที่แบบไปนั่ง
คือ คุณเก๋เนี่ยครับ
เป็นคนใช้ถุงน่องเปลืองมาก
ได้ถุงน่องเปลืองมากทุกอาทิตย์เปลี่ยนทุกอาทิตย์
ทุกอาทิตย์ครับทุกอาทิตย์
ไม่ได้แค่อาทิตย์ละอันที่มาที่นี่นะไปทำงานที่อื่นก็เปลี่ยน
โอ้โห
อาทิตย์นึงประมาณ3 คู่
คือถ้าวันไหนเนี่ยเขาใช้ถุงน่องเนี่ยวันนั้นนะคือถุงน่องเนี่ยเขาซื้อแบบระบบใช้แล้วทิ้ง
อุ้ยพี่
อะไร
ทำไม
รู้สึกอะไรไหม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่รู้สึกอะไรไหม
เฮ้ย
พี่เริ่มรู้สึกแล้วล่ะมันบวม มันบวม
ทำไม
มันบวมแขนบวม
มันม่วงมาก
เมื่อกี้เขาเดินอยู่ดีๆเอาแขนไปกระแทกเสาแล้วเสาบอกเลยว่า แหลมด้วย แหลมด้วย มันบวมเลยนะจับแล้วสัมผัสได้ถึงมีอะไรนูนๆอยู่ๆเขาก็มือผมไปจับผมก็เอ้ย
อะไรนูนๆพี่รู้สึกอะไรไหม
พี่รู้สึกอะไรไหม
ก็ถามพี่รู้สึกอะไรไหม
แล้วเมื่อกี้มุมกล้องได้ด้วยนะพี่มุมกล้องได้
มุมกล้องได้ด้วยแบบว่า พี่รู้สึกอะไรไหม นี่
เอามา
ที่มันล้นออกมา
สวัสดีค่ะ
อะไร เข้าเรื่อง
ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีไปแล้วสองรอบแล้วเนี่ย
ไม่ไงพี่สวัสดีแล้วค่ะจังหวะโมแบบก้มปุ๊บอุ้ย ก็ค้างอยู่ยังสวัสดีไม่จบ
โอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ J Motor Trade ของเราครับ
ใช่แล้วแล้วก็การรีวิวรถของเรานั่นเอง
ใช่แล้วพบกับเราสองคนไม่ว่าจะเป็นอาครับ
เก๋ค่ะ
เราก็จะมีการรีวิวรถดีๆสวยๆอย่างนี้แหละครับทุกคลิป
ใช่
ใช่แล้ว
นะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยโชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ไหนเผื่อว่าจะมีคนแบบว่าอยากมาดูรถตัวเป็นๆรถจริงๆเอ๊ะต้องรถจริงๆคนเป็นๆที่ไหนแนะนำสิ
แผนที่ดูแผนที่ง่ายๆ
แผนที่กด Google ครับแล้วพิมพ์คำว่า J Motor Trade ลงไปถ้า
ไม่ AP ศรีนครินทร์ก็ได้ขับตรงเข้ามาก็จะเจอเจมอเทส
โอเค สุดยอดช่วยได้เยอะเลย
หรือไม่
ไปยืนตรงนู้น
ในแผนที่ของเราไงในแผนที่ของเรา
อ๋อสามารถดูได้ในแผนที่ใน Facebook นะครับหรือว่า
คือเราอยากให้เขาได้ไปนั่งดูหน้าเพจเราด้วย
อ๋อ
เออ
ว่างๆก็เข้ามา
ดูบ้างนะ ดูบ้าง
ดูบ้างกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนึง
ใช่ ใช่
คือมุ่งหน้าจากบางนาเข้าเส้นศรีนครินทร์เลยซอยศรีนครินทร์30มานิดนึงจะอยู่ทางซ้ายมือครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยเราอยู่กลางตลาดเลย
ค่ะ ใช่แล้วนะคะโชว์รูมของเราค่ะเป็นรถยนต์มือสองคัดสภาพเกรด A คือจะบอกว่ารถทุกคันเนี่ยเราคัดสภาพมาจริงๆนะคะรถทุกคันจะไม่มีการชนหนัก
ใช่
พลิกคว่ำน้ำท่วม
มีการ ชนหนัก
ตัดต่อดัดแปลง
ความ
ไฟไหม้นะคะ แล้วก็ยังโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องถ้าตรวจเจอยินดีคืนเงิน 100% ค่ะ
ต้องนะครับและไม่เพียงเท่านั้นวันนี้เราจะมีการให้ความรู้นิดๆหน่อยๆนิดๆพอเอานิดเดียวนิดเดียวพอ
นิดๆหน่อยๆอะ ว่าไงว่ามา
เรื่องอะไรเครดิตดี
ความรู้นั่งฟังดูนั่งฟังดู
เราให้ความรู้เรื่องเครดิตแล้วกันนิดหน่อย
ค่ะ
เครดิตดี
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคค่ะ
ถูกต้องแล้วไปเราไปเข้าเรื่องรถกันเลยดีกว่า
นิดหน่อย เครดิตเครดิตเครดิต
แต่ก็น้อยเกิน
เครดิตเครดิต
เราได้ความรู้เรื่องคนที่มีเครดิตคนที่มีเครดิตคือคนที่ต้องมีการทำธุรกรรม
พอคนที่มีเครดิตปุ๊บตากล้องขวา
ตะโก้มันควักตังค์เลยอ่ะ
มาดูอะไรแบบนี้
กู
กูมีหรือเปล่าวะ
มีปะวะเครดิตอะไรอย่างงี้
เหมือนกำลังมองหาเครดิตของตัวเองอยู่
จะดูเครดิตตากล้องไม่ต้องควักตังค์ครับขอแนะนำให้ไปดูเงินในบัญชีคุณนะครับ เราอย่าดูเงินในกระเป๋า
ใช่นะคะ
เงินในกระเป๋าไม่สามารถออกรถได้คุณต้องเงินดูเงินในเครดิตดูเงินในบัญชี
ไม่เงินในกระเป๋าเนี่ยเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเราไม่ใช้ออกรถเพราะเครดิตดีฟรีดา
เพราะว่า เออ
ว
เนี่ยที่ผม
ฟรีอะไรอีกฟรีอะไรอีก
ที่ผมเอาตังค์ออกมาเนี่ยผมจะชงให้พี่อย่างเงี้ย
อ๋อสุดยอดฟรีทุกค่าใช้จ่ายด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าไม่เล่นนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อมันชงแบบนี้นี่เองอ๋อโอเคสำหรับกลับเข้าเรื่องสำหรับคนที่มีเครดิตเรียกว่ามีเครดิตคือจะต้องเป็นคนที่ทำธุรกรรมการเงินกับทางแบงก์ที่ได้รับรองกับทางแบงก์
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับอย่างเช่นมีเงินเดือนโอนเข้าทุกเดือนหรือว่ามีบัตรเครดิตมีการผ่อนชำระสินค้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีเครดิตแต่ถ้าเรียกว่าเครดิตดีเนี่ยคือจะต้องเป็นคนที่ไม่มีการผ่อนล่าช้าหรือว่าผิดนัด หรือว่าไม่ผ่อนเลยอะไรแบบนี้อ้าว เรียกโทรเรียกประกันยังเคลมยัง อ่ะเดี๋ยวคุยจบก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับมา
เอ้าพี่ก็พูดไปดิหนูยังไม่ทันทำอะไรเลย
ถึงไหนแล้วเนี่ยเครดิตดีต่อไปสำหรับคนที่ติดคิดว่าติดแบ็คลิสต์นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่อนรถให้หลานผ่อนรถให้ญาติค้ำประกันให้คนนู้นแล้วเขามาไปผ่อนอะไรอย่างนี้ลองเข้ามาติดต่อคุยก่อนเลยครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง LINE แอดหรือว่าจะเป็นที่เบอร์ 0611199789 นะครับเรามีทุกคำถามเรามีคำตอบให้ไม่ต้องห่วงเราจะพยายามดันทุกคันจับทุกเคสให้ จับทุกเคสดันทุกคันไม่รู้เหมือนกันสับสนละ ประมาณนี้ นี่แหละ
จัดทุกคันดันทุกเคส
จับทุกคันดันทุกเคส
ได้แล้วนะคะแล้วก็
ไป แล้วก็
สำหรับหลายๆอาชีพที่กังวลคิดว่าตัวเองไม่ใช่พนักงานประจำทำธุรกรรมไม่ได้ออกรถไม่ได้แน่นอนไม่มีสลิปเงินเดือนออกรถไม่ได้แน่นอนไม่มี statement ไม่ได้เดินบัญชีออกรถไม่ได้แน่นอนคือเราจะบอกว่าตอนนี้ค่ะทุกอาชีพสามารถออกรถได้ไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์นะคะ
ไม่ต้องกังวลไปเพราะนี่มันเป็นปี 2020 แล้ว
ใช่จะไป21แล้วด้วย
ใช่มันมีอะไรที่เหนือไปกว่าปี 2000 ธรรมดาแล้ว
คือจะบอกว่าก็เปิดกว้างมากขึ้น
ใช่แล้ว
ต้อนรับ หลากหลายอาชีพ
ใช
นะคะสำหรับคนที่อยากจะออกรถนะคะ
่
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ฟรีแลนซ์พ่อค้าแม่ค้า
วินมอเตอร์ไซค์เกษตรกร
เกษตรวินมอไซค์ขายของออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะออกรถได้ค่ะแต่ว่าในเรื่องของเอกสารนะคะในเรื่องของการเช็คต่างๆก็อยู่แต่ละอาชีพซึ่งเดี๋ยวเราต้องคุยรายละเอียดเบื้องลึกอีกทีหนึ่ง
ก็แตกต่างกันออกไป ใช่
แต่สามารถที่จะออกรถได้อายุต่ำกว่า26ออกรถได้นะคะอาจจะต้องมีผู้ปกครองค้ำเงินเดือน 12,000 ขึ้นไปก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกันค่ะ เรามีสาระ
เรามีสาระ ไปเราเดี๋ยวเราเข้าเรื่องไม่มีสาระกันดีกว่า
ค่ะแล้วมาดูกันเลยสำหรับรถคันนี้ค่ะที่เราจะมารีวิวนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านใครที่รอช็อตนี้อยู่ว่าไงคะว่าไว่าอะไร
รออะไรช็อตนี้
ตอนนี้ไงอยากแนะนำ
เมื่อกี้ได้ยินว่าชนนี้อยู่
ส่วน
ไปสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะแนะนำ nissan navara NP
300 4 ประตู
ใช่ไหม
2.5 V
แคริบี้ 2018 นะครับคันนี้เป็นปี 2018 กระจังหน้ายังคงเป็นโฉมนี้อยู่ครับมาพร้อมกับโลโก้นิสสันแบบดั้งเดิม และแน่ๆเลยมาพร้อมกับไฟ โปรเจคเตอร์และ Daylight LED และมีไฟตัดหมอกมาด้วยชุดแต่งโครเมียมและบันไดข้างรอบคัน ไปเราไปดูด้านข้างเลยเดี๋ยวเพื่อคนการไม่เสียเวลา เรามาดูด้านข้างไปไหนล่ะด้านข้างนะครับอันนี้เราบอกเลยครับรถไม่ชนก็คือไม่ชนรถสวยแล้วบอกไม่สวยอันนี้มีการชนมาหนักนิดนึง
แดงแล้วค่ะตอนนี้โอ้ยอย่าจิ้มเจ็บ
จะแดงแล้วก็บวมด้วย อย่าจิ้มด้วยอย่าจิ้มเจ็บ
เจ็บเจ็บ
จิ้มครั้งแรกมันก็จะเจ็บแบบนี้แหละ
อันนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะเดิมๆเลยแล้วก็ กระจกมองข้างจะเป็นแบบโครเมียมค่ะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ตัวนี้จะเป็น keyless ค่ะสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อกนะคะผ่านตัวที่จับประตูได้เลยหลังคาเขาก็จะมีเป็นตัวบาร์
สำหรับขนของไปปิกนิก
ใช่นะคะ
ใส่กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้
แต่จริงๆตัวนี้อย่างที่รู้กันว่าเป็นรถกระบะแน่นอนด้านท้ายเขา
มีที่ขนของอยู่แล้ว
มีเก็บของแล้วอุ้ยใหม่มาก อยากให้ดูว่ารถใหม่มาก
ไปไหนแล้ว
ปี18
ใช่ และที่แน่คันนี้จะมีอะไรนะไฟเบรกดวงที่3ด้านบนด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ ตากล้องหมุนกลับมาตรงนี้จะเป็นกระบะต้องตากล้องมาทางนี้ตากล้องมาทางนี้ ปิดสิ
ด้านหลังก็จะมีเป็นนี่ไฟท้ายเอ้ย
กล้อง กล้องกล้อง
ไปท้าย
ไปท้ายแล้ว
เดี๋ยวก่อนเกินก่อนมีกล้องมองหลัง
ต้องมองหลัง
เมื่อกี้โดนชนปุ๊บมันกระเทือนไปเส้นสมองเลยอ่ะ
ตอนนี้จะมีการชนสีดำแล้วเป็นโครเมียมด้านล่างนี่
ใช่แล้วค่ะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะสภาพใหม่มาก
ถือว่าไม่ต้องเปิดแล้วกันเพราะว่ามันเป็นปกติแล้วของกระบะตรงนี้เป็นสี่ประตูช่วงสั้นช่วงขนของจะสั้นนิดนึง
ใช่ อ๋อไปเพิ่มพื้นที่ห้องผู้โดยสาร
ใช่เพิ่มพื้นที่ห้องผู้โดยสารให้เหมือนกับนั่งสบายเหมือนกับนั่งอยู่บนรถซีดานนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันดีกว่าครับผมตามกระผมมาแทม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 หมดแรงไปซะแล้วขาดอันตรายหมดแล้ว
พี่ใช้ถ่านไอเนี่ยใช้ถ่านอะไรนะ
ผ่านตาแมว
ขาดตาเมล
ไม่ใช่ ถ่านชาร์จอ่ะ
ถ่านชาร์จ อ่ะคันนี้อย่างที่บอกเป็น
อุ้ยสวยอ่ะ
ตกใจ
คมอ่ะ
แย่งซีนกุญแจไปเรียบร้อย ทีละอย่างทีละอย่างคันนี้กุญแจเป็น keyless นะสามารถเปิดปิดได้อย่างที่คุณเก๋บอกเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม
แล้วทำไมขึ้นดีๆไม่ได้วะ
สามารถ ขึ้นมา ปิดประตูเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับ
บึ้น เฮ้ยพี่หนู
อะไร มีการโชว์ เกียร์อยู่บนนี้ด้วยเป็นตัว N ตัว R ใช่ป่าวะทำไมไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช
ทิศเหนือหรือเปล่า
่ เออหนูว่าเป็นทิศจ้ะ
อ๋อเหรอ ทิศเหนือเหรอ
ใช่
เฮ้ยมีการบอกว่าเรากำลังวิ่งไปในทิศเหนือด้วย
ใช่ใช่มันเขาเมื่อกี้มันไม่ได้ขึ้นเอ็น
สุดยอดไปเลยเอ๊ะทำไมคุณเปิดแฟลชต้องเปิดแฟลชด้วยเหรอ
ถ้าขับนี่มันจะเปลี่ยนไหม
ลองไหมล่ะขึ้นมาเลย เฮ้ยเราไปลองกันดีกว่า
เนี่ย ไปเที่ยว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 
เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนมุมดูครับ
เป็น
แต่เราขับเลยเหรอเรา present ก่อนไหมเดี๋ยวเราก็ไปลอง
อ่ะได้
เลยแล้วกัน
อ่ะ
เดี๋ยวค่อย present ขับด้วย present ไปด้วย
เอาไงกันแน่
มีน้ำมันปะวะ
นะจะเอาไงจะเอาไง
เอาไงมา
เอาไงกันแน่ จัดการที่เมื่อกี้เสาเมื่อกี้ที่มันชนหนูอะ
ใจเย็นเฮ้ยเปลี่ยน
เอ้ยเปลี่ยน
เห็นเปล่าเห็นเปล่าบันทิต
มันเปลี่ยนเป็น NE แล้วมันเปลี่ยนเป็น NE แล้ว
E คือทิศไรคะทิศไร
E คือทิศตะวันออกนะครับนี่เราไปตะวันออกแล้วเฮ้ยมันรู้ว่ามันรู้เดี๋ยวเราจะไปให้มันไปตัว
ตะวันออก E
ตัวไหนดีไหนลองม้วนไหนได้มั้งโอ้โหตันไปหมดเลย เดี๋ยวเลี้ยวก่อน ปึ๊บ เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
SE แล้วค่ะ
เปลี่ยน
เป็น SE แล้ว
เป็นตัว iPhone รุ่นหนึ่งนะคะ SE
ไม่ใช่
ไม่ใช่ พี่อย่าไปเกี่ยวมอเตอร์ไซค์เขานะ
ไม่ใช่
เป็น S กันแล้วค่ะ ตายละตายละตอนนี้กำลังอยู่สุราษฎร์แล้ว
สุราษฎร์
ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่
โอ้ยแสงเข้าตา
SW ค่ะ
เอ้ยเป็น W แล้วเอ้ยสุดยอดมีการบอกทิศด้วยกันว่าคุณจะขับแล้วหลงทิศทาง
W ตะวันตกแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังขึ้นมาฝั่งแถบราชบุรีเพชรบุรีแล้วค่ะ
ไปกลับไปที่เดิมนี่เราตั้งใจจะ present แค่นี้เลยนี่
ใช่
ลงทุนขับให้ดูเลย
ตะวันตกเฉียงเหนือ เหนือแล้วค่ะ เหนือแล้ว
มากลับมาจอดตรงนี้แหละเดี๋ยวให้เขาเก็บทีหลัง
เพราะว่าถอยหลังเข้าไม่ได้
ฮะ
ถอยเข้าไม่ได้
ถอยได้แต่เดี๋ยว
อ่ะ present
present ก่อน ว่างไปนั่ง มาคันนี้คุณจะได้มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction แล้วนี่และ Cruise Control ด้วย ปึ๊บ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Airbag คู่หน้าหรือเปล่าเดี๋ยวตัวนี้ได้ Airbag 1ขอดู
คู่หน้าค่ะ
คู่หน้า
หนึ่งนะครับ Airbag คู่หน้าด้วยตัวหน้าจอเป็น Touch Screen จริงๆด้วยเป็น Touch Screen มีปุ่มให้ด้วยมี Touch Screen ตึ๊บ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 
เมนูไทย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 และภาษาท้องถิ่น
อะไรนะ มีเมนูภาษาท้องถิ่นด้วยอ่ะ สุดยอดไปเลย มี Navigator ให้ด้วยเหรอไม่แน่ใจทำไมกดต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย เสร็จสิ้นอ๋อ เวละนี่มี Navigator ให้ด้วยต่อโทรศัพท์ได้ด้วยบลูทูธมีเฮ้ยมันมีแอปด้วยมี USB แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลครับ มีช่องไฟให้ แล้วมี HDMI ให้ด้วยโอ้ยมี USB ด้วยนี่ และเป็นเบาะโอ้โหเหมือนเบาะผ้ากำมะหยี่เลยอ่ะ
กำมะหยี่อะ
โหทำสลูเลย แล้วก็มีที่วางแก้วครับ ตอนนี้ก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะเฮ้ยให้ความหรูหรามากเลย มีกระจกมองหลังด้วย ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้เรียกได้ว่าอุปกรณ์การใช้งานอ๋อมีช่องวางแก้วซ่อนอยู่ สองข้างตรงนี้ดึงออกมาได้ดึงออกมาได้แต่ผมเดินไม่ถึง เอาไว้งั้นแหละ อ่ะต่อไปคุณเก๋ครับข้างหลังเมื่อกี้เห็นว้าวอะไร
พรมอยากจะบอกว่าเขาคันนี้คุณจะได้เป็นพรมมาเลยนะคะสีแดง สวยอะชอบอะอยากติดมั่งอะแล้วก็ข้างหลังคือจะมีแอร์ด้วย มีแอร์สำหรับผู้โดยสารมีที่วางแก้วน้ำหรือว่าวางขวดก็ได้ตรงนี้ นะคะ คือดีอะถือว่าโอเคเลยแล้วก็ชอบตรงที่ว่าเบาะนั่งข้างหลังเขาเนี่ยเหมือนรถเก๋งเลยนะดูดีๆ ปกติอะถ้า นะคะเป็นเบาะทั่วไปมันก็จะเป็นแบบธรรมดาไม่ได้ว่าโดดเด่นแต่เนี้ยคือเบาะผ้าเขาเป็นผ้าแบบเหมือนผ้ากำมะหยี่เลยปะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
อ้าวคุยกับผมเหรอ
present เสร็จแล้วลงหายไปไหนแล้ววะหายไปไหนอะ
กลายเป็นวิญญาณไปแล้ว
คือชอบอะชอบในเรื่องของเบาะด้านหลังนะคะแล้วก็เป็นรูปแบบสี่ประตูแน่นอนว่าคุณจะได้พื้นที่ความกว้างนะคะนั่งสะดวกสบาย170 180 190ก็นั่งได้อยู่นะคะถือว่าโอเคเลยนะคันนี้ชอบแล้วก็จากที่ดูพี่อา present ตัวฟังก์ชันด้านหน้าถือว่าครบอยู่นะคะเป็นเกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกด้วยมาพร้อมกับหน้าจอ touch screen แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยจ้ะ นี่อันนี้บอกเรา
เอาเรื่องนี้แหละ
เราไม่รู้ว่าขยับมาว่าจะมาเข้ามาแปะข้างหน้า คันนี้คือจะบอกว่าถ้าใครสนใจเนี่ยปกติคุณหา คันนี้เขาจะผ่อนอยู่ที่นะคะ 13,000
แต่ถ้าผ่อนกับเรา
เหลือ
ออกรถตอนนี้
6,000 ค่ะ
เหลือ 6,000 บาทครับ
ใช่เพราะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นต้อนรับปี 2564 ค่ะโดยที่ J Motor Trade ของเราช่วยผ่อน 2,564 บาท 12 งวด และเครดิตดียังฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะคะฟรีดาวน์ฟรีประกันภัยนะคะแล้วก็ฟรีในส่วนของขัดเคลือบแก้วต่างๆด้วยคุณขาไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย หรือว่าคุณจะเลือกรับนะคะถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เราช่วยผ่อนอยากจะรับเป็นส่วนลดเลยก็ได้ 15,000 บาทสามารถเลือกรับได้ค่ะดังนั้นใครสนใจ inbox มาได้เลยค่ะที่ Facebook ของเรา J Motor Trade หรือที่ Line @J Motor หรือใครที่บอกว่าอยากรู้ข้อมูลแบบรวดเร็วทันใจ ก็โทรมาได้ที่ค่ะหมายเลข 0611199789 ค่ะ สวยมากคันนี้พูดเลยใครหารถเอาไว้ใช้งานนะคะเพราะว่า มีแบบว่าช่วงเทศกาลหลายคนก็จะเน้นเอารถกระบะขึ้นนะเพราะว่าเขาดูลุยๆและแถมขนของได้ด้วย นะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดติดตามเพจของเราด้วยนะคะกับ J Motor Trade แล้วก็ช่อง YouTube ค่ะ นี่กับ Channel ของเรา J Motor Trade นั่นเองอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยจ้ะ ข้างหน้าเขายังสงสัยอะไรอยู่อ่ะ
เปล่ากำลัง setting อยู่ชอบเฮ้ยเมนูเขาแบบว่าเหมือน Android มากเลยนะ ชอบอยู่ ถึงไหนแล้วล่ะ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอ
ใช่ก็ส่งไปเห็นคุณนิ่งค่ะฉันก็เลยจบเลย
อะไร อะไรโอเคโอเค
<laughs> ส่งพอแบบได้ที่เฟซ
เออแล้ว
YouTube นิ่งไม่ต่อไม่ต่อไม่สวนขึ้นยังนิ่งอยู่อ่ะ
อะไร ก็ยังไงก็ฝากช่อง J Motor Trade YouTube Channel ด้วยนะครับ
จบแล้วจบแล้ว
ฝากกด Subscribe สั่นกระดิ่งไว้ด้วย ข้างในจะมีการอัปโหลดเข้าไปเป็นวิดีโอแบบว่า เปรียบเทียบรถ section เดียวกันหรือต่าง section หรือว่าจะเป็นวิธีการใช้รถเล็กๆน้อยๆ trick การใช้รถบน ถนน หรือว่าจะเป็น trick การใช้รถการใช้อุปกรณ์ในรถยนต์ ที่คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะครับยังไงฝากไว้ด้วย
ใช่แล้วค่ะเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะถูกใจนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหากับรถใช้งาน แล้วก็ใครอยากเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ แนะนำเข้ามาได้เลยทุกวันค่ะ เราเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง
6 โมงเย็น
6 โมงเย็นค่ะ ที่ J Motor Trade ของเรามาไม่ถูกนะคะ ดูแผนที่ได้เลยใน Facebook ของเราจ้า เอาล่ะวันนี้วันอาทิตย์ของเราสองคนลงแล้วนะคะ ไว้เจอกันได้ใหม่กับคลิปหน้า จะมีคอนเทนต์ดีๆ อะไรรอคุณอยู่ต้องติดตามชมค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แยกย้าย
J Motor Trade.